สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาร่วมนมัสการพระเจ้าในวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายน 2020 การเลือกตั้งประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้ผ่านพ้นไปแล้ว แต่ก็ยังมีปัญหากันอยู่บางอย่างที่ต้องจัดการ ก็ขอให้พระเจ้าได้ช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้นให้ ลุล่วงไปได้ด้วยดี วันเวลาได้ผ่านไปเร็วมาก ดังที่เขาบอกว่ามันเวลาผ่านไปเหมือนกับการยิงธนู ไปแล้วก็ไปเลยนะครับ ไม่เคยกลับมา พระคำของพระเจ้าก็ทรงหนุนใจให้เราทุกคนว่าต้องรู้จักใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีมีเงินล้นฟ้า ทรัพย์สินเงินทองไม่สามารถที่จะซื้อเวลาเพิ่มได้เลย เพราะว่าพระเจ้าทรงยุติธรรม ทรงประทานเวลาแก่ทุกๆคนเท่าเทียมกันคือวันละ 24 ชั่วโมงเหมือนเหมือนกัน เพราะนั้นจงใช้เวลาที่เหลืออยู่ ในการที่จะช่วงชิงวิญญาณของเพื่อนมนุษย์ให้ได้รับความรอดโดยเร็ว ขอเชิญชวนพี่น้อง ทุกคนตระเตรียมจิตใจ ร่วมนมัสการพระเจ้าโดยเริ่มต้นโดยการอธิษฐาน พระบิดาที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงประทานสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตประจำวัน และทรงดูแลการเลือกตั้งประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ สิ่งที่ขัดข้องอยู่บางประการนั้นก็คงจะสามารถที่จะแก้ไขได้ในเร็ววัน พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงรู้แจ้งทุกสิ่งทุกอย่าง วิถีของพระองค์นั้นสูงกว่า ทางของมนุษย์ พระองค์ทรงรู้ว่าหนทางใดที่ดีที่สุดสำหรับข้าพระองค์ทั้งหลาย ก็ขอให้พระองค์ทรงดำเนินตามที่พระองค์พอพระทัย พระองค์ทรงประสงค์สิ่งใดแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย แต่ละคนจะได้รับตามความสามารถแตกต่างกันเท่าไหร่ในเวลาไหน ก็เพื่อให้พระประสงค์ของพระองค์นั้นได้บรรลุตามเป้าหมาย และเป็นสิ่งที่พอพระทัยพระองค์ พระนามของพระองค์จะได้รับเกียรติสิริ ข้าพระองค์หลายขอล้วนอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ดังการขับเคลื่อนของพวงมาลัย พระองค์ทรงประสงค์ให้เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาหรือตรงไปแล้วแต่พระองค์ พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์หลายล้วนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ พร้อมที่จะทำตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เพื่อตนเอง แต่เพื่อพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายดำเนิน ในทางที่พระองค์ทรงพอพระทัยแล้วก็ทรงขอให้พระวิญญาณของพระองค์ดำเนินในการนมัสการในเช้าวันนี้ ข้าพระองค์ได้ขอบพระคุณพระองค์และทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระคำที่จะ เป็นตัวหลักที่จะหนุนใจเราในวันนี้ก็คืออยู่ในพันธสัญญาใหม่ พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 29 ซึ่ง พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวดังนี้ว่าอย่าหลุดปากเอ่ยสิ่งที่ไม่สมควร แต่จงกล่าววาจาอันเป็นประโยชน์เพื่อเสริมสร้างผู้อื่นขึ้น ตามความจำเป็นของเขาจะได้เป็นผลดีแก่ผู้ฟัง เราจะมาถวายเพลง บทหนึ่งก่อนนะครับ เพลงว่าพระคริสต์นำหน้า พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้ข้าเดินทางชอบธรรมไกลชี ข้าอยู่ที่ไหนหรือทำอะไร พระหัตถ์พระองค์ทรงจูงข้าไป พระองค์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที บางคราวต้องผ่านความทุกข์มืดมัวบางคราวโศกเศร้าบางเกิดความกลัว บางคราวราบรื่นชื่นใจยินดี พระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที ข้าขอพระเจ้าทรงจูงมือไปไม่ว่าจะนำสู่ตามบนใด จะเกิดความทุกข์หรือสุขก็ดี พระหัตถ์พระเจ้าทรงนำทุกที พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงมุ่งมือข้า เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที คลานเศษการงานตกลาจากโลกจิตใจพ้นทุกข์พ้นความเศร้าโศก เพราะข้าจะได้อยู่เมืองสวรรค์ กับองค์พระคริสต์เป็นนิจนิรันดร์ พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระ พระองค์ทรงนำทุกที พี่น้องทั้งหลาย วันนี้เรามีจะแบ่งปันกันจะได้พูดใน เรื่องของการยกเลิก ซึ่งเกิดจากการ เลือกตั้งของประธานาธิบดีในอเมริกา แล้วก็ หลังจาก นับคะแนนแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็เห็นว่าจะมีอะไรซึ่งไม่ถูกต้องก็ขอยกเลิก เพราะว่าการตัดสินใจก็ดีแล้วก็จะเรายกเลิกอย่างถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนน่าซื่อใจคดนะครับ แล้วก็เรามาดูความเห็นกันนะครับ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของโลกเนี่ยส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของเราเนี่ยอย่างมาก ในหลายๆวิธีที่ทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นมากในแง่ของการสื่อสารและการเข้าถึงข้อมูล อย่างไรก็ตาม มันยังทำให้บางแง่มุมของการปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์นั้นซับซ้อนขึ้นมาก ปัจจุบันโลกให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์มากขึ้นกว่าเดิม เราใส่ใจมากขึ้นเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของเราเองการประพฤติของเราและโดยทั่วไปว่าเราถูกมองจากคนอื่นอย่างไร มีแพลตฟอร์มทั้งหมดที่ใช้รูปภาพอย่างเดียวเช่น Instagram และ Snapchat นอกจากนี้ยังมีสถานที่อื่นๆที่ผู้คนสามารถที่จะโพสต์เกี่ยวกับความรู้สึก ความคิดเห็นหรือเรื่องสุ่มๆที่พวกเขาได้คิดขึ้นเช่นจาก Facebook หรือ Twitter ต้องจำไว้ว่าสิ่งที่คุณพูดหรือทำทางออนไลน์นั้นอยู่บนแพลตฟอร์มทั่วโลก ทุกคนที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ต ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วทุกๆคนเนี่ยเข้าถึงในปัจจุบัน สามารถที่จะเห็นและตอบสนองต่อทุกสิ่งที่ทุกคนโพสต์เข้าไปได้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมได้อ่านข้อความบางตอนในพระคัมภีร์ที่พูดถึงการพิพากษา ถ้าที่ผม สามารถที่จะบอกได้ว่ามันค่อนข้างชัดเจนในพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับซึ่งกล่าวว่าเกี่ยวกับจุดยืนของพระเจ้าในการ เตือนเราในการตัดสินผู้อื่น ผมมีลิงก์วิดีโอสัปดาห์ที่แล้วนะครับในคำอธิบายและในตอนท้ายของวิดีโอนี้ด้วย เท่าที่ผมอยากจะคิดว่า ทุกคนใฝ่ฝันที่จะเป็นคนดี ความจริงก็คือไม่มีใครสักคนในโลกนี้ที่ปราศจากความผิดบาป ผมพูดถึงทุกคนตั้งแต่คนธรรมดาไปจนถึงคนที่มีชื่อเสียงมีสูงศักดิ์เช่นนักร้องนักแสดงนักกีฬาดารานักการเมืองและแม้แต่ผู้นำทางศาสนาก็ไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ ในพระธรรมโรมบทที่3ข้อที่23ได้บอกว่าเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระ กิตติสิริของพระเจ้า หากคุณนี่เป็นคริสเตียนมาระยะหนึ่ง คุณก็อาจจะได้ยินพระคัมภีร์ข้อนี้มาก่อน ทุกวันนี้เรามีอุดมการณ์ที่เรียกว่า วัฒนธรรมยกเลิก พจนานุกรมคอมพิวเตอร์ได้จำกัดความหมายของคำว่าวัฒนธรรมยกเลิกว่าเป็นแนวทางปฏิบัติที่ได้รับความนิยมในการถอดถอนการสนับสนุนหรือยกเลิก ต่อบุคคลหรือต่อเรื่องราวหรือของบริษัท หลังจากที่พวกเราได้ทำหรือพูดสิ่งที่เห็นว่าไม่เหมาะสมหรือน่ารังเกียจ วัฒนธรรมยกเลิก ก็โดยทั่วไปก็กล่าวถึงการกระทำบนสื่อสังคมในรูปแบบของการสร้างความอับอาย หมู่ใหญ่ ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ายังทำกันอยู่หรือเปล่าแต่ตอนที่ผมอยู่ในโรงเรียนในชั้นมัธยมก็มีการรณรงค์ต่อต้านการแกล้งกันอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่นไม่มีที่สำหรับความเกลียดชัง เราได้เรียนรู้ว่าการรังแกกันโดยทั่วไปในหมู่เด็กๆกำลังสนุก กับการตัดสินใจซึ่งกันและกันเกี่ยวกับความแตกต่างทางร่างกายของพวกเขา ความแตกต่างทางวัฒนธรรมชอบหรือไม่ชอบเป็นต้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ แนวคิดใหม่อย่างหนึ่งที่รายการเหล่านี้ส่งเสริมก็คือปฏิบัติต่อผู้อื่นในแบบที่คุณต้องการให้การปฏิบัติได้รับการปฏิบัติ มีการกล่าวถึงอย่างชัดเจนในพระธรรมเมทธิวบทที่7ข้อที่12ซึ่งระบุชัดว่าฉะนั้น ในทุกสิ่ง จงทำต่อผู้อื่นอย่างที่ท่านอยากให้เขาทำต่อท่าน เพราะนี่สรุปสาระของหนังสือบทบัญญัติและหนังสือผู้เผยพระวจนะ เท่าที่เราอยากจะคิดว่า เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดมากและง่ายต่อการปฏิบัติตาม แนวคิดธรรมชาติของมนุษย์ทำความผิดบาป ทำให้เราได้รับสิ่งที่ ดีกว่าและเราเริ่มที่จะมองหาแต่ตัวเราเองแทนที่จะดูว่าเราปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไร แม้ตอนนี้โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว คุณก็อาจจะเห็นว่า เมื่อมีอาสาสมัครในโครงการส่งเสริมเด็กและเยาวชนนั้น คุณก็มักจะต้องเผชิญกับเรื่องของการกลั่นแกล้งในระหว่างการฝึกอบรม การป้องกันเยาวชนในรูปแบบใดแบบหนึ่งก็ตาม เมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าไปจนถึงจุดที่ การโต้ตอบทางออนไลน์กลายเป็นเรื่องธรรมดา เราได้รับการแนะนำ การกลั่นแกล้งรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าการกลั่นแกล้งทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นการกลั่นแกล้งรูปแบบใดก็ได้ที่ทำบนอินเทอร์เน็ต ตอนนี้เมื่อคุณเปรียบเทียบการกลั่นแกล้งทางอินเทอร์เน็ต และวัฒนธรรมยกเลิก แนวคิดเหล่านี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องเดียวกันไม่ใช่หรือ ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างสองระบบนี้ก็คือว่า ใครจะถูกเลือกเป็นเป้าหมาย อาจกล่าวได้ว่าการกลั่นแกล้งในโลกไซเบอร์มีขนาดเล็กกว่า ในลักษณะที่การเป็นของการกระทำ เทียบกับวัฒนธรรมยกเลิก ใครบางคนในขณะนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นบุคคลหรือองค์กรหรือความคิดที่เป็นที่รู้จักกัน แม้ว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นจากเจตนาดี ในการชี้ให้เห็นความผิดพลาดที่ใครบางคนได้ทำซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่เพียงพอ หรือไม่พอใจสำหรับสาธารณชน แทนที่จะทำให้บุคคลที่มีปัญหา ได้รับการแก้ไขและข้อผิดพลาดนั้นของตน ปัญหาทั้งหมดกลายเป็นการแสดงที่มีผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยดึงข้อกล่าวหาการดูหมิ่นและความเกลียดชังต่อเป้าหมายโดยทั่วไป คนมีส่วนร่วมเพียงเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของความสนุก จนกระทั่งสถานการณ์กลายเป็นประเด็นใหญ่กว่าที่ควรจะเป็น ผมจะยกตัวอย่าง ที่เฉพาะเจาะจงนะครับ การยกเลิกหรือวัฒนธรรมยกเลิกนั้นคุณอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับบุคคลหรือหน่วยงาน องค์กรอย่างน้อยหนึ่งรายการที่ถูกเรียกตัวในสื่อสังคมว่าไปแล้วว่า จะและจะทำให้มันเป็นบทความข่าวด้วยซ้ำ สิ่งที่แย่กว่านั้นคือเรามาถึงจุดที่ตอนนี้ดูเหมือนว่า ผู้คนกำลังมองหาคนที่จะถูกยกเลิก พวกเขาจะไปไกลถึงการบิดเบือนคำพูดของผู้คนไม่ว่าสิ่งที่พวกเขาพูดจะเป็นเรื่องธรรมดาแค่ไหนก็ตาม เพื่อให้ดูเหมือนว่าพวกเขาเป็นคนที่สมควรได้รับความเกลียดชังและการเยาะเย้ย ตอนนี้ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องเลวร้ายที่จะชี้ให้เห็นข้อผิดพลาดของกันและกัน ทุกคนจำเป็นต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง แม้ในฐานะคริสเตียน ความรับผิดชอบประการหนึ่งของเราคือ การทำให้แน่ใจว่า เราตระหนักถึงความผิดพลาดของกันและกัน หรือแม้แต่ของเราเอง ไม่ใช่ว่าการพยายามแก้ไขคนที่ทำผิดไม่ใช่เรื่องเลวร้าย พระธรรมลูกาบทที่ 17 ข้อที่ 3 ได้บอกอย่างนี้ว่าฉะนั้น จงระวังให้ดี ถ้าพี่น้องของท่านทำผิดต่อท่าน จงตักเตือนเขา และถ้าเขากลับใจจงอภัยให้เขา พระธรรมข้อนี้ในตัวของผมเองได้พูดอย่างชัดเจนแล้วว่าเราจะเห็นว่าเป็นการสรุปข้อโต้แย้งทั้งหมด ของผมและวิธีการแก้ไขนี้ ในโลกปกติเมื่อมีคนทำอะไรผิดพลาด แต่ก็ยอมรับและก็ขอโทษในความผิดพลาดนั้น นั่นคือ ปัญหาที่ได้ จบลงได้แล้ว ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจะไม่เพียงพอ สำหรับสาธารณชนต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากประเด็นของคุณนั้นกลายเป็นกระแส สำคัญแล้วก็ได้ดังขึ้นเหมือนกับพายุหมุนเร็ว ประเด็นใหม่คือการที่ผู้คนแสดงความคิดเห็นว่า มีคนทำสิ่งที่ผิดหรือทำผิดพลาดมากจนกลายเป็นการแข่งขันศีลธรรมขันใหญ่ ทุกคนเริ่มเปรียบเทียบกันโดยตัดสินว่าใครเป็นคนที่ดีกว่า สิ่งนี้ไม่เพียงแต่จะไม่เกิดผลเท่านั้นแต่ยังทำให้ทุกอย่างแย่ลง เมื่อใครก็ตามที่มีคำพูดใดๆในสถานการณ์กลายเป็นเป้าหมาย สังคมโดยอัตโนมัติ พระธรรมแมทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 1 และถึงข้อที่ 2 ได้ กล่าวดังนี้ว่าอย่าตัดสิน มิฉะนั้นท่านเองก็จะถูกตัดสินด้วย เพราะท่านตัดสินผู้อื่นอย่างไร ท่านจะถูกตัดสินอย่างนั้น ท่านตวงให้ไปด้วยทนานอันใด ท่านก็จะได้รับเท่ากับทนานอันนั้น มันก็กลายเป็นกลุ่มคนที่พูดเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่นมานาน ซึ่งก็จะเปิดประตูให้มีการพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับพวกเขาเช่นกัน เราทุกคนอาจจะเคยทำอะไรบางอย่างในชีวิตของเราและเรารู้สึกเสียใจ ณ จุดนี้คุณอาจจะยังรู้สึกถึงผลกระทบจากการกระทำของคุณเอง แต่ในอดีตก็น่าจะเป็นอดีตให้มันผ่านไป และเราก็ต้องดีขึ้นและก้าวต่อไปในอนาคต ให้นึกถึงหากสิ่งที่คุณทำผิดพลาด ถูกเปิดเผยอยากถูกเปิดเผย และก็ถูกเยาะเย้ย ลองนึกดูว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการที่จะฟื้นตัวจากความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นเพราะ สุขภาพจิตหรือชื่อเสียงของคุณ นี่คือประเภทของพฤติกรรมที่ผู้คนออนไลน์เข้าไปร่วมกัน กรณีที่รุนแรงที่สุดคือ การที่ผู้คนทำเหมือนว่าพวกเขามีความชอบธรรมในการเรียกผู้คนออกมาและไม่เคยทำอะไรผิดพลาด หรือที่จะเรียกว่าการส่งสัญญาณคุณธรรม ผมกล่าวย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบในโลกนี้สำหรับทุกสิ่งที่คนอื่นทำผิดไป คุณก็เคยทำผิดเช่นกัน เราเริ่มเข้าสู่ เขตแดนของความน่าซื่อใจคดในพระคัมภีร์นะครับ ในพระธรรมลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 9 ถึง 14 มีความดังนี้ สำหรับบางคนที่มั่นใจในความชอบธรรมของตนเอง และดูถูกคนอื่นทั้งปวงนั้น พระเยซูตรัสคำอุปมานี้ว่า ชายสองคนไปที่พระวิหารเพื่ออธิษฐาน คนหนึ่งเป็นฟาริสี และอีกคนหนึ่งเป็นคนเก็บภาษี ฟาริสีคนนั้นยืนขึ้นอธิษฐานเกี่ยวกับตนเองว่า ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ไม่เหมือนคนอื่นๆที่เป็นโจรปล้น ทำชั่ว ล่วงประเวณีหรือเป็นอย่างคนเก็บภาษีคนนี้ ข้าพระองค์ถืออดอาหารสัปดาห์ละ2 ครั้ง และถวาย10 ลดจากทุกสิ่งที่ได้มา แต่คนเก็บภาษีนั้นยืนอยู่ไกลออกไป เขาไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นฟ้า แต่ทุบตีอกของตนและพูดว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตาข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปด้วยเถิด เราบอกท่านว่าคนนี้ต่างหากที่กลับบ้านไปโดยถือว่าเป็นผู้ชอบธรรมต่อหน้าพระเจ้า เพราะทุกคนที่ยกตนขึ้น จะถูกทำให้ต่ำลง และผู้ที่ถ่อมตนลงจะได้รับการเชิดชูขึ้น ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 3 ถึงที่ข้อที่ 5 บอกว่าเหตุใดท่านมองดูผงขี้เลื่อยในตาของพี่น้อง แต่ไม่ใส่ใจกับไม้ทั้งท่อน ในตาของท่านเอง ท่านพูดกับพี่น้องได้อย่างไรว่าให้เราเขี่ยผงออกจากตาของท่านเถิด ในเมื่อตลอดเวลานั้นท่านเองมีไม้ทั้งท่อนอยู่ในตา เจ้าคนหน้าซื่อใจคด จงชักไม้ทั้งท่อนออกจากตาเจ้าเองก่อน แล้วเจ้าจะเห็นชัดเพื่อจะได้เขี่ยผงออกจากตาของพี่น้องได้ คนที่จะถูกพูดถึง การกระทำต่อผู้อื่นเป็นแบบสุ่มสี่สุ่มห้านั้นคุณต้องจำไว้ว่า คุณเนี่ย ก็เคยทำความผิดพลาดเช่นกัน เราได้ทำสิ่งเลวร้ายกับชีวิตของเรา สิ่งเลวร้ายเหล่านี้ เรียกว่าบาป และเป็นเพราะบาปที่เราทุกคน สมควรได้รับการลงโทษซึ่งพระคัมภีร์กล่าวว่าคือความตาย ไม่ใช่แค่การตายของเราในโลกนี้แต่เป็นการลงโทษชั่วนิรันดร์ เป็นเพียงเพราะความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงรักเรามาก จนประทานพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อกำจัดความผิดบาปของฝ่ายโลกได้ พระองค์เสด็จลงมาเพื่อที่จะรับโทษแทนเรา มันสำคัญมากที่เราต้องจำสิ่งนี้ไว้ เพราะแม้บางคนบางสิ่งจะดูเล็กน้อยพอๆกับการเรียกร้องการกระทำของใครบางคน มีส่วนในภาพรวมของชีวิตเราและเราควรดำเนินชีวิตและปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไร ในพระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16 17 นะครับได้บอกอย่างนี้ว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่ได้เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะพระเจ้าไม่ได้ส่งพระบุตรของพระองค์มาในโลกเพื่อพิพากษาลงโทษโลก แต่เพื่อช่วยโลกให้รอดโดยทางพระบุตรนั้น ในเอเฟซัสพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 29 ที่เราเริ่มต้นอ่านในนั้นนะครับผมจะทวนอีกทีว่า อย่าหลุดปากเอ่ยสิ่งที่ไม่สมควร แต่จงกล่าววาจาอันเป็นประโยชน์เพื่อเสริมสร้างผู้อื่นขึ้นตามความจำเป็นของเขา จะได้เป็นผลดีแก่ผู้ฟัง ที่ขึ้นมาว่า เอ่ยสิ่งที่ไม่สมควรนั้นแปลว่าอะไรนะฮะเอ่ยสิ่งที่ไม่สมควรได้หมายความถึงนะการผิดศีลธรรมทางเพศ และความไม่บริสุทธิ์ใดๆความโลภ พูดจาหยาบโลนลามกเฮฮาไร้สาระ ตลกปกฮา ตลกหยาบช้า แต่จงพูดแต่คำพูด ที่เป็นการขอบคุณและจะได้เป็นผลดีแก่ผู้ที่ฟัง การแบ่งปันวันนี้ก็ไม่ยาวก็เราจบแล้วนะครับ ขอให้เราอธิษฐาน ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระบิดาเจ้า บนทางทุกข์ยากลำบาก ของข้าพระองค์หลาย พระองค์ได้ทรงประทานให้มีพี่น้องมาช่วยหนุนใจมาเล่าประโลม ให้มีกำลังใจสู้ต่อไป พี่น้องเหล่านั้นรู้ว่าจะพูดอย่างไรหรือทำอะไร เป็นแรงกระตุ้นให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีกำลังใจ สามารถที่จะสู้ผ่านไปอีกวันหนึ่งได้ อย่างที่อัครสาวกเปาโล ถูกจองจำก็มีพี่น้องที่อธิษฐานเผื่อและก็คนที่ใจเปาโลนั้น ทำให้เปาโลเนี่ยหูตาสว่างขึ้นหรือเป็นหูตาที่ใหม่ บางครั้งที่ข้าพเจ้าทั้งหลายไม่ เข้าใจว่า เมื่อทูลขอพระองค์ ไม่แน่ใจว่าพระองค์ทรงใส่พระทัยหรือไม่ ข้าพระองค์ทั้งหลายสงสัยไม่มั่นใจจนกว่าข้าพระองค์ทั้งหลายเนี่ยได้พ้น ผ่านความทุกข์ลำบากนั้นแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ผ่านพ้นมาได้ แต่ทำไมพระองค์ไม่ช่วยแก้ปัญหาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เร็วกว่านี้ แท้ที่จริง เวลาของพระองค์นั้นถูกต้องแม่นยำ ข้าพระองค์ต่างหากล่ะ ที่มี เวลาเนี่ย เราจะยึดถือเวลาของเราเองนั้นย่อมไม่ได้ ถ้าจะยึดเวลาของข้าพระองค์ทั้งหลายเองก็จะเห็นว่าพระองค์เนี่ย ผิดเวลาซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ซึ่งกลับกัน เพราะฉะนั้นแล้วการที่ ข้าพระองค์ทั้งหลายยึดตัวเองเป็นเกณฑ์เนี่ยก็เป็นการไม่ได้ให้เกียรติ สิริแก่พระองค์ อย่างไรก็ตามข้าพระองค์หลาย ได้เรียนรู้ว่าเวลาที่คนอื่นต้องการความช่วยเหลือนั้น ข้าพระองค์หลายทั้งต้องทำได้ตอบสนองให้เร็วที่สุดนะครับเท่าที่จะเร็วได้ ขอบพระคุณพระองค์ที่ให้เราได้รู้ว่าการทำยกเลิกนั้น มันมีแต่เกิดขึ้นในฝ่ายโลกเท่านั้นเอง แต่ในสำหรับพระเจ้านั้นเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงตรัสเตรียมทุกสิ่งดีแล้ว ไม่ต้องมีการยกเลิก ในฝ่ายโลกที่ยกเลิกก็คือว่าทำแล้วเตรียมแล้วแต่ว่ามันผิดพลาดถึงต้องไปยกเลิก เพราะฉะนั้นเราต้องยึดถือพระองค์เป็นหลักแล้วเราก็จะต้องไม่มีวัฒนธรรมยกเลิกนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเราจะต้องเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นคนน่าซื่อใจคดนะครับ เราจะต้องเป็นคนจริงแล้วก็เอาจริงๆจังๆนะครับเป็นผู้ที่ ให้เป็นการ เป็นที่พึ่งของพี่น้องได้ ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ขอขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้และก็ได้ ทูลขอขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก่อนกลับบ้านในเราถวายเพลง อีกบทหนึ่ง ชื่อเพลงว่าโอ้ เจ้าแห่งความเจ้าแห่งดวงจิตเป็นนิมิตของข้า โอ้เจ้าแห่งดวงจิตเป็นนิมิตของข้า ทุกสิ่งไร้ราคาถ้าไม่มีพระองค์ ทรงดำรงในใจทุกคืนวันเวลา คืนคืนลืนนอนลงพระองค์ทรงนำพา เชิญเป็นพระปัญญาพระวาจาดำรง ทุกสิ่งมอบพระองค์ทรงเป็นมิตรของเรา พระองค์เป็นบิดาข้านี้คือบุตรา ก็รวมดวงจิตญาของข้ากับพระองค์ อย่าให้ข้ามีใจยินดีในทรัพย์สิน เยอะพระองค์อาจินสุดสิ้นใจกายา พระองค์เป็นช่วยวิบัตินี้และเบื้องหน้า เป็นจอมแห่งราชาทรงเป็นสารพัน ทรงเป็นจอมราชันมีชัยในนิรันดร์ โปรดนำด้วยพรให้ข้าเข้าเมืองสวรรค์ ให้ดวงใจของข้าและพระองค์ผูกพันเป็นนิมิตสำคัญทรงครอบครองโลกา เราขอ มาขอพระพรพระเจ้านะครับ ขอให้พระคุณขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าและความรักของพระบิดาเจ้าของเรา และความสามัคคีธรรมขอจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่ อธิษฐานเพื่อพวกเราทุกๆคนนั้นขอให้ดำรงอยู่กับพี่น้องทุกๆคนทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่บัดนี้และต่อๆไป อาเมน ครับพี่น้องเราเจอกันอาทิตย์หน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้รักษาสุขภาพด้วยตัวเองนะครับ